ปฏิพีนี่นี้เป็นพยาน Four Kings แม่งมีมาก่อนการแล้วครับคุณผู้ชมครับ เรื่องราวของหมัดมวยนะครับ วันนี้จะพาย้อนเวลาไปดูกันกับยุคเรเนซองส์ของวงการมวยโลก รู้จักไหม4คนนี้ เดี๋ยวไปหาคำตอบกันครับ
และนี่ก็คือ Tocktum Pansit ทอล์กรายการที่พูดคุยเรื่องราวกีฬามากมายและหลากหลาย เพราะทุกเรื่องมีมุมคิด ทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เราไปเปิดหูและดูด้วยใจกันครับ
กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Incase You Miss It นะครับรายการที่จะพาคุณไปพูดคุยเรื่องราวมากมายนะครับที่คุณอาจจะไม่เคยรู้หรือว่ากำลังคิดถึงกันอยู่นะครับเช่นเคยครับวันนี้อยู่กับผยองเดชสุประโชคนะและผมตั้มพันศิษย์วิชยาคุปนะครับเจอกันเป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ EP แรกโอ้ต้อง 3 แล้วสิ EP แรกเนี่ยเราเรื่องกันของไอ้จิ้งเหลนไฟ
อืม อ่า ศึกมวยโลกเท้าเปล่า
ใช่แล้วนะครับมวยโลกตีนเปล่า นะฮะ
ไม่ได้อารมณ์ว่ะ
แล้วก็ EP ที่ 2 นะครับคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของไมค์ไทสันนะครับ EP นี้ก็เหมือนกันนะครับก็เลยจะต่อยอดเป็นเรื่องราวของมวยสากลนะครับแล้วก็ยังเป็นยุคเดิมนะครับเพราะว่ารายการของเราจะพาคุณย้อนกลับไปเป็นคอนเซปต์อยู่แล้ว
อืม ครับ
ดังนั้นนะฮะเราจะย้อนกลับไปนะครับเป็นยุคใกล้ๆกับไมค์ไทสันมีช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันอยู่บ้างแต่ไม่เคยต่อยกับไมค์ไทสัน
อืม โอ้ไม่ได้ฮะไทสันทุบตายฮะ
นะครับแต่ว่าก๊วนนี้ต้องบอกว่ามาเป็นก๊วนครับเพราะว่าเป็นยุคที่ดังมากๆเขาบอกว่าเป็นเรเนซองส์ของวงการมวยโลกหลายคนคิดถึงพวกเขามากๆนะครับกับฉายาเหล่านี้ครับไม่ว่าจะเป็น Four Kings
อืม
Fantastic Four Fabulous Four
เรื่องของตำนาน4คนในรุ่นกลางในยุค 80เอ่ยชื่อไปแฟนมวยรู้จักอยู่แล้ว
ครับ ถ้าเกิดทัน
มาวินแฮกเลอร์
มาวินแฮกเลอร์เนี่ยจะคล้ายๆผมเนี่ยแหละ
<laughs> เขาเลี่ยนกว่าเขาไม่เหลือสักเส้นเลย นะ Sugar Ray Leonard Thomas Hearns
โอ้ Thomas Hearns นี่ IQ เท่ากันเวลาต่อยมวยใช่
เหรอโอ้โหสุดยอดเลยแล้วก็ Roberto Duran
Roberto Duran ความบ้าบิ่น
ครับ
นะครับผมยอง
อืม
พาไปดูทีละคนหน่อยเพื่อเป็นการปูอยากจะให้เหมือนกับว่าบอกหน่อยว่าเขาเป็นใครเขามาจากไหนและสไตล์ของเขาเป็นอย่างไร
ครับ อืม หลายคนอาจจะทราบว่าในยุคที่4คนนี้โด่งดังสุดขีดนี่คือยุค 80 แต่ว่าบางคนเข้ามาก่อนนะอย่าง
ครับ
Roberto Duran เนี่ยเป็นแชมป์โลกตั้งแต่ปี 1972 เส้นแรก
ครับ
แล้วก็ขึ้นมาตั้งแต่รุ่นไลท์เวท
ใช่
แล้วก็ Roberto Duran เนี่ยต้องบอกว่าสถานะของเขาเนี่ย
ครับ
เมสซี่เป็นเทพเจ้าของชาวอาร์เจนตินายังไงดูรันก็คือเทพเจ้าของชาวปานามาอย่างนั้นแหละ
ครับ อย่างนั้นเลยเหรอ
นี่คือสุดยอดเทพเจ้าคนปานามาทั้งประเทศบูชาในเวลานั้น
ใช่ครับก็จะมีฉายาอยู่เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเอลโชโลหรือว่าจะเป็นร็อกกี้
อ่า ครับ
อย่างรุ่นที่หยองบอกอ่ะบอกว่าแกมาก่อนการมากแกต่อยตั้งแต่เด็กแล้วก็บวมขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
72 อ่า
คือรุ่นจริงๆที่ต่อยมาเลยเนี่ยนะก็ซูเปอร์เฟเธอร์
เล็กตัวเล็กซูเปอร์เฟเธอร์นี่คือ 30 ปอนด์
130น้ำหนักเท่าไหร่45 50 นี่เหรอ
ไม่ ประมาณ50กว่ากับ 60
50 กว่าเขาจะไล่ขึ้นมานะครับจาก feather ก็จะเป็น lightweight light welter welter mid light middleweight
อืม อ่า
แต่พอเป็น middleweight เนี่ยเริ่มคุ้นตาละนะครับกับพิกัดน้ำหนักประมาณนี้
ดูรันท้ายๆนี่ต่อยยันไลท์เฮฟวีเวทอ่ะเพราะว่าเขา
โอ้โห
บวม
บวมใช่ไหม
แล้วก็ฉายาที่คนไทยจะคุ้นที่สุดของดูรันก็คือ
อืม
Hand of Stone
ครับไอหมัดหิน
ประมาณนั้น
โอ้โหนักมวยคนนี้เป็นมวยแบบไหนโดดเด่นเรื่องไหน
ต่อยไม่หยุด
ต่อยไม่หยุดเป็นคนบ้า
เก๋า
เออ
ความเก๋านี่เรียกว่าหลักเหลี่ยมบนเวทีเนี่ย
อืม
ขาคนกินแกยาก
อือหือแล้วจริงไหมเขาบอกบวกแหลกใจถึงไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังด้วย
จริง ในบางไฟนี่แกต่อยแหลกไฟแรกกับ
เออ
Sugar Ray Leonard เนี่ยโอ้โห
อือหือ
ทะเลาะไม่เลิกอ่ะบอกไว้อย่างคือ Roberto Duran เนี่ย ชีวิตการเป็นนักมวยเขายาวนานมากนะ
ครับ
เลิกมวยเนี่ยเมื่อกี้เราบอกว่าอะไรได้แชมป์โลกเส้นแรก1972 เลิกมวยเนี่ยเกือบปี2000นะ
อืม ครับ โอ้โห
อายุ50นะ
ใช่ปัจจุบันนี้ยังอยู่นะครับอายุ73ปีเข้าไปแล้วนะครับโอ้โหถือว่าโหดมากอะ
ครับ
Roberto Duran นะครับตั้งขึ้นไว้ก่อนเป็นตุ๊กตาตัวแรกนะครับ
ไล่มา
อืม
ไปที่ Thomas Hearns ก่อนแล้วกัน
Thomas Hearns
Thomas Hearns นี่ เขาบอกว่า เริ่มต้นการเป็นนักมวยเนี่ย คล้ายๆมูฮัมหมัดอาลี
อืม
เขาบอกว่าเด็กๆเนี่ยเป็นคนเงียบไม่พูด
ครับ
โดนแกล้ง
อ๋อโดนบูลลี่
โดนขโมยเสื้อโค้ชโดนอะไรเงี้ยก็เลยวันหนึ่งเดินเข้าไปที่ยิมที่บ้านเกิดในคลองยิม
เออ ครับ
ซึ่งมีเอมมานูเอลสจวตนี่คือสุดยอดตำนานเทรนเนอร์โลกคนหนึ่งนะ
อืม
เป็นเจ้าของยิมเป็นเทรนเนอร์บอกช่วยฝึกมวยให้ผมหน่อย
ครับ
แล้ว
จะฝึกไปทำไมล่ะลูก
ผมเบื่อแล้วที่คนมาแกล้งผมมาขโมยเสื้อโค้ชผม
โอ้โห
พอเอมมานูเอลสจวตเห็น Thomas Hearns เนี่ย เขางง
ครับ
เพราะว่าถามว่าน้ำหนักเท่าไหร่
อืม
เฮิร์นก็ตอบไปน้ำหนักเท่านี้แต่ว่ารูปร่างเขาอะ
ไม่น่าใช่
คือเป็นรูปร่างของคนที่ เอามาประกอบกันแล้วไม่น่าอยู่ในน้ำหนักนี้
อืมฮึอืมฮึ
แขนยาวขายาวตัวสูงแต่ว่าน้ำหนักแค่นี้
ครับ อืม
ซึ่งมันเป็นข้อได้เปรียบ
ครับ
คือเขาบอกว่ามันไม่น่าเอามาประกอบกันได้อะ
คือ อ่ะเพื่อให้ทางด้านคุณผู้ชมเห็นภาพนะครับกับสิ่งที่หยองบอกว่าโทมัสเทิร์นเนี่ย รูปร่างผิดมนุษย์อ่ะพูดกันแบบนี้เลย
ในรุ่นเดียวกันนะ
นะครับผมผิดมนุษย์เลยเอาพูดกันแบบนี้เลยนะครับรูปร่างแบบนี้ผมจะเห็นในนักบาสเกตบอลโทมัสเทิร์นในพิกัดน้ำหนักนี้ถือว่าเป็นคนตัวสูงมากนะครับเพราะว่าสูงถึง185เซนติเมตรเมื่อโตเต็มวัยแล้ว
ในน้ำหนักเดียวกัน <laughs> ประมาณนั้น สูง <laughs> เป็นแมลงเลย
เอาแบบตอนนั้นเอาไปเจออาจจะเด็กๆไงแต่เนี่ยแบบพอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย185เซนติเมตรนะครับแล้วก็มีช่วงชกที่ยาวมากเขาเรียกว่าช่วงแขนเนี่ยนะครับช่วงแขนเราวัดกันอย่างไรนะครับวันนี้นี่แถมให้นะครับภาษา NBA เขาเรียกว่า wingspan
ก็คือยืดแขนไป
นะครับ ยืดแขนไปแล้วจากปลายนิ้วกลางถึงปลายนิ้วกลางนะครับโดยคนปกติถ้าเป็นเอเชียมันจะเท่ากับส่วนสูงบวกลบไม่เยอะ
ครับ
นะครับก็อย่างหยองสูง190 ก็
สาธุ
wingspan เนี่ยก็ควรจะ 190 หรือบวกลบนิดหน่อยนะครับ แต่ Thomas Hearns เนี่ยสูง 185เซนติเมตร wingspan นะครับหรือว่ามวยเขาเรียกว่า reaching เนี่ยนะครับไอ้ reach เนี่ยอยู่ที่ 198 สูง 185 ยาว
ครับ
198
เพราะฉะนั้นเวลา Thomas Hearns ยืนแล้วมือตรงเนี่ยเกือบถึงเข่า
อือหือ ใช่ เป็น slash เลย
เหมือน
เหมือน
บ้านเราก็จะมีแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์
อ๋อเหรอ
แขนยาวงี้เลย
เกิดไม่ทันนะดิ นะครับ จะเหมือน Slash อะถ้าเล่นกีตาร์ก็อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
สะพายต่ำๆหน่อยนะ
นะครับ แล้วทรงเป็นไง ต่อย
เขาเป็นมวย ซึ่งขัดกับรูปร่างนะต้องบอกก่อนว่ารูปร่างสูงยาวนี่น่าจะเป็นมวยแบบวงนอกจิ้มออกจิ้มถอยโทมัสเฮิร์นนี่เดิน
อืม อ่าอ่าอ่า
จิ้มขวา
อืม
หนักมาก
ครับ
เป็นพลังหมัดที่เอมมานูเอลสจวตรวมถึงบ๊อบอารัมซึ่งเป็นโปรโมเตอร์ของเขาในช่วงแรกเนี่ยบอกว่า
อืมอืม
ไม่เคยเห็นมวยเวลเตอร์เวทคนไหนต่อยแรงเท่านี้
โอ้ครับ
มีหมัดขวาเป็นอาวุธหลัก
อือฮึ
นี่คือ Thomas Hearns
นะ
แต่มวยสมัครเล่นเนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จคัดโอลิมปิกก็แพ้แต่ว่าพอ
ครับ
turn pro ชกมวยอาชีพเนี่ยโอ้โหยิ่งถ้าต่อยในช่วงแรกๆต่อยที่ดีทรอยต์เนี่ย
อืม
เหมือนเป็นขวัญใจชาวดีทรอยต์แหละ
อ้าวเขาเด็กถิ่นเด็กถิ่น
เด็กถิ่น
ฉายาก็จะเท่มากนะครับเขาเป็น Tennessee Man
เอาประมาณนั้น
นะครับก็จะมีฉายาอย่าง The Hitman
The Hitman นี่ได้มาตอนขึ้นปก The Ring
ไอ้ที่ถือปืนป่ะ
ก่อนชกกับ Sugar Ray Leonard ไฟแรก
แล้วก็จะมีอีกฉายาหนึ่งที่สะท้อนเหมือนสิ่งที่หยองบอกก็คือว่าความเป็นดีทรอยต์นะครับนั่นก็คือ Motor City Cobra นะครับไอ้งูจากเมืองเหล็ก
ไอ้งูเห่าจากเมืองประมาณนั้นเพราะว่าดีทรอยต์นี่เขาเป็นเมืองผลิตรถยนต์
ใช่นะครับ Detroit Rock City อันนี้หนังหนังหนังนะครับก็เป็นสไตล์มวยบู๊เหมือนกัน
อ่ะ ก็ต่อยได้บูบุญแต่ว่าขวานี่หนักมหาปลัยเอางี้แล้วกัน
อืมนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นออร์โธดอกซ์ทั้งคู่เลยนะเออขวานะครับคนที่สาม
ไปที่มาวินแฮกเลอร์ก็ได้เอามาวินแฮก้เลอร์ก่อน
โอ ครับ
แฮกเลอร์เนี่ย พูดกันตามตรงว่า ประวัติชกมวยสากลสมัครเล่นน่ะไม่เท่าไหร่
ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยแฮกเลอร์เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นคนงานในบริษัทรับเหมาก่อสร้างของพี่น้องคู่หนึ่ง
อืม
กูดี้กับแพทเปโตเนลลี่เนี่ย
ครับ
ซึ่งชอบมวย
อือฮึ
แล้วก็เหมือนว่าเอ๊ะเห็นไอ้เด็กคนนี้มันมีแววก็เลยเอามาแบบเอ๊ะซ้อมลองซ้อมดูอะไรอย่างงี้
อืม
จนกระทั่งค่อยๆต่อยมาเรื่อยๆแต่ว่าแฮกเลอร์เนี่ยจะผิดกับเพื่อนๆที่ว่ามาสักนิดหนึ่ง
ครับ
แฮกเลอร์เนี่ยเป็นคนที่เริ่มต้นจากศูนย์
อืม basic ทักษะไม่ได้ถูกปูมาเพื่อเป็นนักมวย
อาจจะมีพรสวรรค์อาจจะมีความแข็งแกร่งของร่างกายแต่ว่าเขาไม่มี
อืม
ต้นทุนเหมือนเลโอนาร์ด
ครับ
ไม่มีต้นทุนเหมือน Thomas Hearns
อืม
ซึ่งมีค่ายใหญ่ back up ไม่มีต้นทุนเหมือนดูรันที่มีคนทั้งประเทศ
อ๋อ ครับ
back up เขา
อืม
แฮกเลอร์เนี่ยมาจากศูนย์
ครับ
เขาต่อยอยู่7 ปีเนี่ยกว่าจะได้ชิงแชมป์โลก
อ๋อเหรอ
แล้วก็ค่าตัวยุคแรกๆก็ 2,000 เหรียญ 1,500 เหรียญ
ครับ
อยู่อย่างเงี้ย7 ปีชิงแชมป์โลกครั้งแรกก็ค้านสายตาอีกเสมอแบบค้านสายตาไม่ได้แชมป์โลกแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็บอกกับพี่เลี้ยงบอกต่อจากนี้กรรมการไม่ต้องเนี่ยคือ
อ๋อ
ตัวตัดสิน
อื
2 หมัดนี่คือสิ่งที่จะตัดสินผล
ม เดินเข้าไปยกมือไหว้
นี่คือแฮกเลอร์
นะแต่ว่าเออ
ดุดัน แข็งแกร่งคางหินต่อยไม่ค่อยหล่นตลอดชีวิตโดนนับครั้งเดียว
ครับ อืม ครับ
แล้วเป็นการโดนนับแบบต่อยเกี่ยวคอลงมาด้วย
อ๋ออุบัติเหตุ
ประมาณนั้น
ถือว่าไอ้นี่นี่ท่าทรหดดีมากถูกไหมหมัดหนักด้วย
แทบไม่เคยเห็นแฮกเลอร์โดนต่อยมีอาการน้อยมาก
อืม
น้อยมาก
แล้วจุดเด่นคือหัวโล้น
ขวิดเข้าไปโล่ง
หัวโล้นไว้หนวด
เวลาเขาซ้อมเนี่ย
อืม
เขาจะไปซ้อมอยู่ในทะเลทรายเขาจะบอกว่าผมไปติดคุก
ครับ อ๋อเหรอ
no women
No cry
no booze ไม่ใช่บ๊อบมาเล่ ไม่มีอะไรไม่มีเหล้ายาปาปิ้งปาร์ตี้ผู้หญิง
<laughs> เออ
ตัดหมด
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ใส่เสื้อว่าวอเหมือนอุทิศตัวเองอ่ะ
อ๋อเหรอ
เขามุ่งมั่นทุ่มเทกับการชกมวย
เออแล้วด้วยทรงผมมันก็เหมือนนักบวชเหมือนกันนะ
มาก คือผมว่าด้วยเหตุผลหนึ่งคือเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า
อืม
เขารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับการยอมรับนับถือจากวงการมวยโลกเท่าที่ควร
อืม
มาวินแฮกเลอร์เนี่ยฉายามาเวลัสนะ
ครับ
จนกระทั่ง สุดท้ายแล้วเขาไปอำเภอ
อืม
ไปเปลี่ยนชื่อ
อืม
จากมาวินเนธาเนียนแฮกเลอร์
ครับ
เป็นมาเวลัสมาวินแฮกเลอร์
เอาจริงๆเลยเหรอ
เพื่อที่จะให้พิธีกรประกาศชื่อเขาบนเวทีเนี่ย
อ๋อไม่งั้นไม่ยอมพูดสักที
ต้องเรียกเขาว่า มาเวลัส
อ๋อเหรอเออไอ้นี่ดูบ้าดีนะเออแต่คนเรามีแรงขับไม่เหมือนกันนะครับ drive ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ต้องการการยอมรับนับถือ
มากๆนะครับแล้วดูแล้วที่น่าสนใจคือเขาต่อยอยู่พิกัดเดียวด้วยนะ
นี่คือมิดเดิลเวทธรรมชาติคนเดียวของโฟคิง
อืมนะครับส่วนคนสุดท้ายนะครับเชื่อว่า
ครับ
คนที่อาจจะตามมวยไม่ต้องชิดมากนักก็คงจะได้ยินชื่อเขาเพราะว่า
ต้องเคย
ฉายาเขาก็เทพแล้วก็เหมือนกับว่าแบบเป็นสูตรสำเร็จอย่างไมค์ไทสันเราจะมองว่าแบบเป็นมวยหมัดหนักแต่ถ้าเกิดมองว่ามวยที่เก่งที่สุดตลอดกาลควรจะต้องมีลักษณะแบบไหนเขาก็บอกว่าจะต้องมีทรงแบบนี้แหละไม่มากก็น้อยนั่นคือชื่อของ Sugar Ray Leonard ครับ
บ้านเราเรียกเขาว่าราชามวยโลก
เท่านั้นเลยเหรอ
เอาตรงชื่อก่อนนะ
เออ
ชื่อเขาเนี่ยคือเรเลนาร์ด
ครับ
คำว่าชูก้าเนี่ยในวงการมวยโลกเขาจะสงวน
อืม
เอาไว้ให้สำหรับคนที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นสุดยอดฝีมือเท่านั้น
สุดยอดฝีมือแม่งเป็นยังไงวะ
เอางี้ คือมวยที่เป็นสุดยอดฝีมือเนี่ยสเต็ปเท้าน้ำหนักหมัด
อืม อืม
รวมๆอ่ะ
อืม ต้องครบหมด
ต้องสุดยอด
อ๋อ
จริงๆได้รับการยอมรับจากสื่อมวยอเมริกันจริงๆ
อืมอืม
ซึ่งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย มีชูก้าที่ได้รับการยอมรับจริงๆเนี่ยเท่าที่ผมรู้นะ
ครับ อืม
3 คน
ใครมั่ง
ชูการ์เรย์โรบินสัน
ครับโอ้โห
ชูการ์เรย์เลนาร์ด
ครับ
ชูการ์เชนมอสลีย์
อ๋อเชนสมอสลีย์
3 คน
เออแต่พี่รู้สึกว่าไอ้คำหลังนี่แม่งเก่งมากเลยนะ โอ้
เลนาร์ดก็ประมาณนั้นนะ
ใช่
แล้วชูการ์เรย์โรบินสันเนี่ยยุค 50 เนี่ย
อือหือ
จนทุกวันนี้หลายคนยังบอกว่านี่คือปอนด์ต่อปอนด์ที่ดีที่สุดในโลกตลอดกาล
โอ้โหอันนี้ไม่อยากจะเถียงเพราะเกิดไม่ทัน ฟังแบบนี้พี่ฟังจากหยองพูดถือว่าคนนี้น่าจะครบเครื่องที่สุด
ใช่
หมัดหนักฉลาดเท้าไว
และนี่เป็นคนเดียวที่ต้องบอกว่าดังตั้งแต่ยังไม่ turn pro
อืมครับ
เป็นแชมป์โอลิมปิก 1976 เหมือนเป็นถ้ายุคหลังก็จะเป็นออสการ์เดลาโฮยา
อืม อ๋อเหรอ
ได้เหรียญทองโอลิมปิกดังตั้งแต่
อ่า
turn pro
หน้าตาดี
หน้าตาดีมีออร่าซูเปอร์สตาร์มาตั้งแต่แรก
ครับ อืม
fight แรก turn pro ถ้าผมจำไม่ผิดก็ล้านเหรียญแล้วอะ
อ๋อเหรอ โอ้โหเทียบกับมาวินแฮกเลอร์ไอสัตว์2,000
เออ นั่นแหละ คือเริ่มต้นมาต่างกันแต่ว่าทั้ง4คนเนี่ย
เออ
มา peak พร้อมๆกันในยุค 80 แล้วก็วนกันชกหมดเลย
อืม ครับ โอ้โห ถือว่าเป็นยุคเรเนซองส์ของวงการมวยโลกจริงๆแล้วไม่ใช่ตัวเล็กนะครับ
ครับ
คือตัวก็ดูได้แล้วแหละกำลังสนุกแล้วแหละ
อืม
เพราะว่าสำหรับผมอะผมรู้สึกว่ามวย70กว่าโลเนี่ยกำลังสวย
ครับ
กำลังเร็วด้วยไม่อุ้ยอ้าย แล้วก็หนัก
มีน้ำหนักหมัด
ใช้ได้นะครับผม ดังนั้นเนี่ย Sugar Ray Leonard ก็เป็นที่ยอมรับดูแลวแต้มต่อเยอะ เป็นทั้งแชมป์แพนอเมริกา
อืม
75 76 ไปได้โอลิมปิก
ครับ
หลังจากนั้นก็
อืม
turn pro สวยๆเลยต่อยแม่งก็หลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะ
ก็ขึ้นไปตั้งแต่เวลเตอร์เวท
ไปจบที่ไลท์เฮฟวี่
ครับ
นะครับผม
คือชูการ์เรย์เลโอนาร์ดกับ
สี่
Thomas Hearns เนี่ยเขาจะแข่งกันในยุคหนึ่ง
อืม
ใครจะเป็นแชมป์โลก5รุ่นก่อนกัน
ครับอ๋อ
5เส้น 5เส้นก่อนกัน
นะครับได้ทั้งคู่ไหม
ได้ทั้งคู่โดยเฮิร์นได้ก่อนวันหนึ่ง จงใจจัดตัดหน้าเลย
เออ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันหลายสถาบันอย่างนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะครับตอนนั้นมันก็เลยจะแบบแต่สามสถาบันหลักเขาก็จะนับกันแบบนี้นะครับเออฟังดูแล้วนะครับดูรันนะครับแฮกเลอร์เฮิร์นส์แล้วก็
ครับ อืม
Sugar Ray Leonard ถ้าเอาตามความรู้สึก
อืม
ผมรู้สึกว่าคนที่อยู่บนหิ้งที่สุดน่าจะเลียวนาร์ดไหม
ได้รับการยอมรับที่สุด
อืมนะ
แล้วก็ถ้าพูดถึง ตำแหน่งแชมป์โลกจำนวนแชมป์โลกก็เยอะที่สุด
อ่า ครับ นะตามมาด้วย Thomas Hearns แหละในความรู้สึกผม
อันนี้มันแล้วแต่คนชอบแหละ
นะ
แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยอันดับ2ผมจะเป็นมาวินแฮกเลอร์
มาวินแฮกเลอร์ใช่ไหมแต่แฮกเลอร์เนี่ยพี่ฟังหยองพูดเหมือนกับว่าคนยังไม่ค่อยยอมเท่าไหร่อาจจะมายอมตอนแก่อะไรเงี้ย
ถูก คือมาวินแฮกเลอร์เนี่ยต่อยมาจน
อืม
ได้แชมป์โลกป้องกันแชมป์โลกจน คนก็ยังเฉยๆอ่ะ
ครับ
จนกระทั่ง fight ที่ทำให้แฮกเลอร์กลายเป็นซูเปอร์สตาร์จริงๆคือ fight ที่เขาน็อก Thomas Hearns ยก3นี่แหละ
อืมนะครับผม
ซึ่ง fight นี้มีเกร็ดอะไรเยอะแยะเลยเดี๋ยวไว้เราค่อยคุยกัน
โอ้โหอันนี้เรื่องนี้น่าสนใจแต่ว่า เฉพาะแนะนำตัวไอ้สี่คนนี้หยองก็เล่าไปจนเกือบหมดแล้วนะครับดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้นี่ยังไม่เริ่มต่อยกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาว่ากันใน
เออ อืม
EP ต่อๆไปเราจะเห็นได้ว่า 3-4 คนนี้เนี่ยจุดที่เหมือนกันคือเป็นมวยขายหมดเลย
ถูก
เป็นมวยหมัดหนักเป็นมวยเดินเข้าใส่เป็นมวยที่เหมือนกับว่ามวยเกมบุกอ่ะ
ถ้า4คนเนี่ยมีโปรแกรมเจอกันเองคือไปต่อยกับคนอื่นนี่คนก็ดูอยู่แล้วนะ
อ่าฮะ
มันจะวัดได้จากตัวเลขที่เขาเรียกว่า pay per view
ครับซึ่งมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
โอนมานานแล้วมาตั้งแต่ยุค
อืม
70 แล้วของ
ครับ
HBO
ทำไมบ้านเรายังร้องหาของฟรีอยู่เลย
นั่นน่ะสิ
<laughs> อ่ะต่อต่อต่อ
เวลา4คนนี้เจอกันเนี่ยโอ้โหตัวเลขมันจะทะลุทะลวง
ครับ อืม
ถ้าประกบเจอกันเองเนี่ยอย่าง เลโอนาร์ดเฮิร์นส์ไฟท์แรกเนี่ย
ครับ
โอ้เรียกว่าวันนั้นเนี่ยลาสเวกัส ถนนทุกสายมุ่งไปที่นั่น
อืม
อย่างเลโอนาร์ดกับแฮกเลอร์
ครับ
คือมันจะประมาณนี้หมดเลย
อืมอืม
ทุกห้องโรงแรมในลาสเวกัสเต็มขาย pay-per-view เป็นล้าน
ครับ อืมอืม ก็เลยจะต้องไปเวกัสเนี่ยคือเขาต่อยกันที่นั่นนะไม่ได้ไปแทงนะเออนะครับเดี๋ยวคนจะงงว่าไปทำไมเวกัสคือเขาต่อยกันที่นั่น
ใช่ ใช่ คือ แฟนมวยทั้งโลกจับตาดูอ่ะ
อืม แล้วในบรรดารุ่นเขาเนี่ยคนอื่นๆสู้สี่คนนี้ได้ไหมหรือว่าโดนมันต่อยแหกหมดแล้ว
ก็ส่วนใหญ่ก็จะนี่แหละขึ้นมาก็เสร็จ4คนเนี่ย
อ๋อเอางั้นทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งครับก่อนจากกันไปใน EP นี้นะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบ Sugar Ray Leonard นั่นหมายความว่าคุณจะเป็นคนที่ชอบดูมวยทรง
ครบเครื่องอ่ะเดินเกมบุกต่อยเกมบุกก็ได้ต่อยเกมรับก็ดี
อัจฉริยะ อืม ครับ
ชอบมวยต่อยหมัดแม่นคมเท้าเร็วมือเร็วมีวินาทีทองที่สุดยอดที่สุดคนหนึ่งของโลก
อืม คือฉายเลย10 วิสุดท้ายปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปัง
เกิด ต่อยโป้งคู่ต่อสู้มีอาการเนี่ย
อืมตาย
โอ้โหเลโอนาร์ดนี่เหมือนฉลามได้กินข้าวเลือด
ครับ
นี่คือเลโอนาร์ด
อืม คือใครที่มีภาพจำเกี่ยวกับพี่สามารถที่เหมือนกับว่าโดนต่อยเป็น10หมัดแล้วไม่โดนเลยเนี่ย Sugar Ray Leonard ทำแม่งทุกแมตช์ฮะ
แล้วภาพจำอีกภาพหนึ่งคือเลโอนาร์ดคือหมัดโปโล
เออ คือยังไงอ๋อควงควงควงเออแล้วเขาต้องมีอย่างนี้แบบปล่อยอย่างเงี้ยเออคือต่อยสวยลีลาดีฮะแล้วถ้าเกิดว่าคุณชอบ
มี
Thomas Hearns นั่นแปลว่าคุณจะชอบดูมวยแบบ
ลุ้นระทึกทุกวินาที
อ๋อคือสิ่งระทึกเหรอ
เพราะว่าเฮิร์นเนี่ยต่อยนับต่อยน็อกได้ทุกวินาที
อืม
หมัดขวาของเรานี่ที่สุด
ครับ อืม
คือก็เป็นไม้ไทสันรุ่นมิดเดิลเวทกันแล้วกัน
อ๋อทีเดียวหายเหมือนกัน
ต่อยโป้งเข้าจุดโฟกัสเนี่ยหันหลังเข้ามุมได้เลย
เออ แต่เขาบอกว่าเฮิร์นส์เนี่ยอีกจุดหนึ่งที่ทำให้แฟนๆเนี่ยถ้าชอบความซาดิสความหวาดเสียวก็คือว่าต่อยเขาร่วงจริงแต่โดนบ้างไม่ได้นะครับ
ก็เป็นประเภทคางถ้าเป็นภาษามวยเขาจะเรียกว่าคางกระจก
โอ้โห
โดนไม่ค่อยได้
แตก ร้าวหลับอืม
ประมาณนั้น
ดังนั้น Thomas Hearns ก็เสียวดี
ครับ
แล้วถ้าเกิดคุณชอบคิงปานามา Roberto Duran คุณจะได้เห็นมวยแบบไหนฮะ
ประเภท ทะเลาะไม่เลิก
เออ
ผมพูดตรงๆนะอันนี้ว่าขวนตีนอ่ะ
เออ อ๋อเหรอ
มันจะมีแบบลูกขู่ลูกบู๊
อ๋อ ถุยน้ำลายแม่งเลย
ลูกแท็กติก
<laughs> มีป่ะ
ลูกยียวน
อ๋อเหรอ
มีหมด
ลูกครูเมีย
แล้ว <laughs> ขู่ยันเมียต่อยเลโอนาร์ดไฟแรกขู่ยันเมีย
เออ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ว่าอะไรมันเถื่อนงี้วะ เออนะฮะ
แล้วก็สไตล์ของเขานี่ก็เป็นคนที่บุกได้
อืม
บู๊ได้บุญได้แต่ว่าเขาจะถนัดไปทางบู๊มากกว่า
ครับแต่อาจจะทักษะไม่สวยเท่าชูการ์เรย์นะ
แต่ว่าอึดต่อยนี่ก็ไม่ค่อยโดนนับโดนน็อกเหมือนกันมีไฟเดียวที่เขาโดนน็อกแบบจ่าๆคือแพ้โทมัสเซิร์นนั่นแหละ
อืม ครับ อ๋อเหรอหนักจริงนะครับส่วนสุดท้ายครับถ้าเกิดว่าคุณชอบ The Marvelous
นี่
โหอันนี้ละเถื่อนดิบของแท้
คุณต้องเป็นคนคุณต้องคอซาดิส
พร้อมจะชอบโดนต่อย
เดิน
แล้วชอบต่อยเขา
เดินโยกศีรษะเข้าไปต่อยปัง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 
เกมรับไม่ค่อยดีเลยไงว่าช่วงนั้นเนี่ยโดนต่อยทุกคนไม่รู้เป็นอะไร ขนาด Sugar Ray Leonard ว่าเจ๋งๆก็ยังโดนซะเยอะเหมือนกันนะครับนะฮะและนี่นะครับคือ
ครับ
4 คนที่เราปูเอาไว้นะให้เห็นถึงความแตกต่างนะครับของ Four Kings ของ Fantastic Four นะครับในวงการมวยโลกยุค
อืม
80 ถือว่าร่าเริงมากถือว่าเบิกบานเป็นเรเนซองส์ของจริงต่างสไตล์แต่มีจุดที่เชื่อมโยงกันได้คือขายได้
ครับ อืม และที่สำคัญคือเขาขึ้นมาพร้อมกัน
ใช่
ขึ้นมาพีคพร้อมกัน
นะครับผมใน EP ต่อไปนะครับเดี๋ยวหยองจะพาไปดูว่าถ้าอยากเห็นว่ามันคลาสสิกขนาดไหน4คนนี้เนี่ยมันสูสีแล้วมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปลงในรายละเอียดกันว่าเวลาพวกเขาเจอกันใครเป็น King of the King
อืม
นะครับแล้วไฟท์ไหนบ้างที่คุณไม่ควรพลาดเดี๋ยวให้หยองลองคัดมาสักประมาณ18ไฟท์
และ <laughs> ไม่ถึง
<laughs>
และบางไฟมันก็จะมีเกร็ดมีสิ่งที่น่าสนใจเล็กๆน้อยๆที่น่าเล่าให้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ได้เลยนะครับเดี๋ยวรออดใจก่อนนะครับเจอกันใหม่ EP ต่อไปครับ ไปแล้วครับ